ต่อไปเป็นเรื่องวาระที่ 7.4 พระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภา สมัยสามัญประจำปีครั้งที่2 พ.ศ. 2567 ท่านสมาชิกครับ ด้วยได้มีพระบรมราชโองการ ประกาศพระราชกฤษฎีกา ปิดประชุมรัฐสภา สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่2 พ.ศ. 2567 ขอเชิญท่านสมาชิก โปรดยืนขึ้นเพื่อรับฟังพระบรมราชโองการ
พระบรมราชโองการประกาศ พระราชกฤษฎีกา ปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่2 พ.ศ. 2567 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ไว้ณวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ได้มีการตราพระราชกฤษฎีกา เรียกประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่2 พ.ศ. 2566 ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นั้น บัดนี้จะสิ้นกำหนดเวลา 120 วัน ตามสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่2 ในวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2567 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 122 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตาพระราชกฤษฎีกา ปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่2 ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2567 ผู้สนองพระบรมราชโองการเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี
นั่งครับ